สวัสดีครับ นี่คือวิดีโอ AskBie ครับ และ AskBie ครั้งนี้เป็น EP.7 แล้วนะครับ อยากถามอะไรถามเข้ามาได้แค่พิมพ์ แฮชแท็กคำว่า AskBie ครับผม มาที่คำถามแรกกันเลย จากน้องเจมส์ลั่นแจ๊ะถามว่า AskBie เกิดขึ้นได้อย่างไรครับ AskBie เกิดขึ้นมาจากน้องๆครับตั้งคำถามกันมากมายครับ ทั้ง Facebook และ YouTube ครับ ผมก็เลยเอาคำถามทั้งหมดนะครับ มาตอบในวิดีโอ และตั้งชื่อคลิปนี้ว่า AskBie ครับผม น้องชมชมถามมาว่าทำไมต้องชื่อบี้เดอะสกาคะพี่ครับชื่อเล่นชื่อว่าบี้อยู่แล้วครับ แล้วก็มีพี่บี้เดอะสตาร์อีกคนนึง เวลาเดินข้างกันครับ เดี๋ยวคนสับสนว่าเอ๊ะอันไหนบี้บี้ไหนบี้ พี่ก็เลยตั้งชื่อว่าบี้เดอะสกาขึ้นมาครับ จะได้ไม่สับสนเพราะว่าความหล่อมันใกล้เคียงกันครับผม น้อง ดับเบิลยู อาร์ ซี Sunday ครับถามมาว่าพี่บี้เคยไปเกณฑ์ทหารไหมครับ จริงๆ พี่เคยไปคัดเลือกการเกณฑ์ทหารครับ และถ่ายคลิปทุกอย่างไว้ที่คลิปนี้เลยครับ ตามติดชีวิตบี้เดอะสกาเกณฑ์ทหารลองกดดูเลยครับผม คลิปนี้จะรวบรวมครับว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง และพี่จะได้ใบดำหรือใบแดง ลองไปดูกันครับ น้องกอกิจถามว่าเวลาจีบสาวทำไงครับทำอย่างนี้เลยครับผม ขอจีบหน่อยเด็ มีน้องก็ถามมาว่าพี่บี้ชอบเต้นเพลงอะไรครับคำถามนี้จากน้องโอตาคุโนดคุงผู้ชอบดูอนิเมะทุกเรื่อง อยากจะบอกว่าใครมีเรื่องอะไรเอามาให้ดูด้วยนะ โอ้โหชื่อโคตรยาวเลย ว่าแต่น้องก็ถามว่าอะไรนะก๊อฟ น้องแสบเหมือนกันบอกว่าอยากดูพี่บี้เอาขนไก่มาปัดจมูกและไม่จาม โอ้โห นี่ครับ มันก็ไม่จามเนี่ย น้องวรพงษ์ถามว่าทำไมพี่บี้ถึงเริ่มทำ YouTube เพราะว่าพี่อยากเห็นทุกคนยิ้มครับผม น้องวรรณสดันศักดาริน เฮ้ยเฮ้ยวัดสำโรงถามว่าถ้าคนที่เรารักมากบอกให้เราลืมเรื่องราวทั้งหมดที่ผ่านมา คุณบี้จะสู้ต่อไปหรือถอยออกมาครับ พี่ก็คงต้องฝืนใจตัวเองครับผมข่มตาลงแล้วก็หันหลังกลับมาปลอบใจตัวเองครับว่าไม่เป็นไร แล้วก็คิดว่ามันคงเป็นความสุขเล็ก ๆ ที่น้อยไปแล้วกัน น้องธนากรบอกว่าพี่บี้ลองปั่นจิ้งหรีดแล้วลุกขึ้นมาเต้นรักตุ๊ดให้ดูหน่อยครับ โอ้โห หาเรื่องเหนื่อยอีกแล้ว ไปดูเลย หนึ่ง สอง โอคักนะคุณ โอคักนะคุณ รักตุ๊ดดีกว่าไหม น้องทัวร์เกมชาแนลถามว่าพี่บี้ทรงผมต่อไปจะตัดทรงอะไรเนี่ยตอนนี้พี่ไว้ผมยาวมานิดนึงแล้ว เอาอย่างนี้แล้วกันให้เม้นใต้คลิปนี้เลยครับ อยากให้พี่ตัดทรงอะไร เดี๋ยวพี่ไปตัดมาแล้วรอดู อี พี หน้าครับ ทรงผมนั้นมาแน่นอน น้องออมแคสเกมมิ่งถามว่าพี่บี้ครับถ้ามีคนชวนไปถ่ายหนัง AV พี่บี้จะไปไหมครับโอ้โหคงไม่ครับผม
ไม่ไปเหรอพี่
ไม่พลาด S S S คำถามจากออมทูเกมเมอร์ถามว่าถ้าพี่บี้ได้เป็นไดโนเสาร์พี่จะทำยังไงทำอย่างนี้แหละครับ
It's not about control. Stand down. It's a relationship based on respect.
อยากถามอะไรถามเข้ามาได้แค่พิมพ์แฮชแท็กคำว่า AskBie ครับผมคำถามในเด็ดคำถามในโดนจะถูกเอามาถามในนี้เลยครับและอย่าลืม AskBie EP ก่อนหน้าสามารถคลิกดูได้ที่ตรงนี้เลยครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากพวกเราครับกดซับตะไคร้ตรงนี้ด้วย คลิปใหม่มาแล้วเด้งเลยนะเด้งเด้งอ่ากดเลยส่วน AskBie ใน อี พี หน้าจะมีคำถามของเพื่อนหรือไม่คอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้หรือใน Facebook ก็ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
อย่าลืม
กดซับตะไคร้เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ <laughs>